ตัวแทนภาคประชาชนอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้าพบนายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อติดตามความคืบหน้าการยื่นร้องคัดค้านการขอประทานบัตรการทำเหมืองแร่หินปูนในพื้นที่รอยต่อบ้านโป่งดอยช้างหมู่สิบสามตำบลบ้านกาดและบ้านแพะหมู่สามตำบลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งไปยังอุตสาหกรรมจังหวัดแต่ยังไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจนะครับ ทางนายทองทิพย์แก้วใสตัวแทนภาคประชาชนยืนยันว่าเป้าหมายของชาวบ้านคืออยากจะให้บริษัทถอนคำขอประทานบัตรหากบริษัทยอมถอนชาวแม่สะเรียงก็จะยุติการเคลื่อนไหวทันทีแต่ถ้าหากยังเดินหน้าต่อก็จะเคลื่อนไหวต่อเช่นกัน ส่วนการทำประชาพิจารณ์นั้นหากอุตสาหกรรมจังหวัดแจ้งให้กับชาวบ้านรับรู้ก่อนว่าทำประชาพิจารณ์แบบไหนอย่างไรชาวบ้านก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือนะครับพร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพื้นที่ป่าบ้านโป่งดอยช้างจึงถูกจัดว่าเป็นป่าเสื่อมโทรมก็เพราะตั้งแต่อดีตเมื่อกว่า ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเคยเป็นเหมืองเก่าใช่หรือไม่แต่ปัจจุบันป่าก็ถือว่าได้รับการดูแลจากชาวบ้านมากขึ้นได้ฟื้นกลับมาเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์เป็นป่าชุมชนของบ้านโป่งดอยช้างจนได้รับรางวัลป่าชุมชนตัวอย่างในระดับจังหวัดมาแล้วครับ
เราอยากจะให้คือเป้าหมายเราคืออยากจะให้หยุดจากทางบริษัทเนี่ยให้ถอนคำขอประทานบัตรนี่คือเป้าหมายของเรานะครับหากว่าทางบริษัทนั้นได้ถอนคำขอประทานบัตรพวกเราก็จะหยุดการเคลื่อนไหวแต่ถ้าหากว่ายังไม่มีการขอการขอหยุดประทานบัตรนั้นเราก็ยังจะต้องขับเคลื่อนไปอยู่ในภาคประชาชนจนกว่าเราจะมั่นใจว่า เรื่องนี้มันยุติลงนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาติดตามเรื่องในวันนี้ครับผม
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวว่าการที่อุตสาหกรรมมีการรับเรื่อง ขอสัมปทานสัมปทาน เหมืองแร่นะครับจากผู้ขอสัมปทานเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับแต่ว่ากระบวนการต่างๆยังอยู่ในขั้นตอนการรับฟังความคิดเห็นจากภาคประชาชนการขอความเห็นชอบจากสภาท้องถิ่นแล้วก็อื่นๆนะครับซึ่งถ้าไม่ผ่านขั้นตอนเหล่านี้ก็ไม่สามารถไปต่อได้และได้ให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายและให้ฟังเสียงของประชาชนที่คัดค้านด้วยพร้อมแจ้งให้ประชาชนรับรู้เป็นขั้นตอนครับ